และสิ่งที่เพื่อนจะได้เห็นในวิดีโอนี้นะครับก็คือความมหัศจรรย์ของเหรียญครับบอกเลยครับว่าเพื่อนดูวิดีโอนี้จบแล้วจะต้องอึ้งทึ่ง เสียว 555INFINITY สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับใช่แล้วครับอย่างที่บอกไปในตอนต้นนะครับวันนี้เป็นการทดลองเกี่ยวกับเหรียญในบ้านเราในเหรียญเงินในบ้านเราเนี่ยครับทุกเหรียญเลยเหรียญ1บาทเหรียญ2บาทเหรียญ5บาทเหรียญ10บาทนะครับเหรียญทุกเหรียญบนโลกนี้ครับมันมีความลับอย่างหนึ่งที่น้อยคนจะรู้นะครับคือว่ามันสามารถกักเก็บน้ำไว้ได้ครับว้างงเน่งงเพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่าเหรียญ1เหรียญเนี่ยมันจะสามารถเก็บน้ำไว้ได้กี่หยดครับโอ้โห ใครตั้งคำถามแบบนี้ก็แปลกนะครับผมก็ไม่เคยคิดจะสงสัยเรื่องนี้เหมือนกันนะครับแต่วันนี้ผมเจอวิดีโอมาไงครับมันเป็นของต่างประเทศนะไม่แน่ใจว่าเหรียญอะไรเหรียญดอลลาร์เลยหรือเปล่านะเขาวางไว้แล้วก็เอาน้ำหยดหยดครับปรากฏว่าหยดได้ถึง ไม่บอกก่อนเดี๋ยวมาเดามาดูกันเองดีกว่านะครับซึ่งวิดีโอนั้นนะเขาทำให้ดูแค่เหรียญเดียวแต่วันนี้ครับผมจะทดลองทั้งหมดเลยครับเหรียญ1บาทเหรียญ2บาทเหรียญ5บาทและเหรียญ10บาทนะครับทดลองทั้งหมด4เหรียญเลยครับเรามาดูกันครับว่าแต่ละเหรียญเนี่ยสามารถเก็บน้ำไว้ได้กี่หยดครับโอ้ย ไปถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับมาดูกันครับวิธีทำของผมนะครับก็คือจะใช้หลอดหยดอย่างนี้นะครับค่อยๆหยดลงไปทีละหยดติ้ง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 แล้วนับครับว่าได้กี่หยดครับแต่ในณขั้นต้นตอนแรกนี้นะครับลองมาเดากันก่อนดีกว่าครับเพื่อนๆอย่าขี้โกงนะอย่าเพิ่งแอบไปดูตอนท้ายก่อนนะครับเอานะตอนนี้เลยนะเขียนคอมเมนต์เดาก่อนครับว่าแต่ละเหรียญเนี่ยได้กี่หยดครับเหรียญ1บาทได้5หยดเหรียญ2บาทได้10หยดอะไรอย่างงี้ครับในส่วนตัวผมนะถ้าให้ผมเดาก่อนที่ผมจะได้ดูเห็นวิดีโอนั้นนะสมมติผมลืมวิดีโอนั้นทิ้งไปเลยนะครับที่ผมเห็นมาให้ผมเดานะเหรียญ1บาท5หยดเหรียญ2บาท10หยด5บาท15หยด10บาท20หยดแล้วกันตามนี้เลยขึ้นทีละ5เลยนะครับผมคิดว่าน่าจะได้ประมาณนั้นไม่น่าได้เกินหรอกเหรียญมันแค่จิ๊กเดียวใช่ไหมล่ะเพื่อนๆเขียนคอมเมนต์ตอนนี้เลยครับเดากันก่อนเลยครับว่าเท่าไหร่ครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเพื่อนจะเดาถูกหรือผิดครับเห็นเดาแล้วนะถ้าเดาแล้วมาเรามาเริ่มกันเลยครับเราเริ่มจากเหรียญแรกเหรียญ1บาทก่อนเลยเนาะ มาดูกันครับไปทีหยดเลยนะ1 2 4 5โอ้โห นี่5หยดที่เดาตอนแรกแค่นี้เองครับน่าไปไกลเลยครับไปเลยนะครับ6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28และ29และ30โอ้จบที่30พอดีครับแม่น้ำหยดที่30ปุ๊บก็ไปเลยครับตรงนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจปริมาตรนะครับว่าไอ้เจ้าหลอดหยด1หยดเนี่ยมันปริมาตรเท่าไหร่ครับน้ำครับแต่สำหรับเหรียญบาทได้30นะครับโอ้โหไม่ธรรมดานะผมเดา5นี่ล่อไป30เลยเนาะว้าวแค่เหรียญแรกก็เวอร์วังอลังการซะแล้วครับ ต่อไปมาที่เหรียญ2บาทครับทีนี้ผมขอแก้ที่เดาได้ไหมเมื่อกี้เหรียญบาทได้ตั้ง30หยดเนี่ยเหรียญ2บาทผมว่ามี50มาลองดูกันนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28เฮ้ย อ้าว28เองครับอ้าวอะไรครับเนี่ยทำไมเหรียญ2บาทถึงได้น้อยกว่าครับไม่แน่นะตัวรูปร่างของเหรียญน่าจะมีผลนะครับแต่ถ้ากับว่าเหรียญ2บาทได้แค่28หยดเท่านั้นครับผู้เอาละครับเกมพลิกแล้วครับเหรียญใหญ่ขึ้นแต่ได้น้ำน้อยลงครับมันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย ต่อมาที่เหรียญ5บาทครับเมื่อกี้ยังแปลกใจอยู่เลยครับเหรียญ2บาทครับทั้งที่พอเหรียญใหญ่ขึ้นมันก็หน้ากว้างขึ้นน่าจะสามารถได้มากขึ้นนะแปลกจัง นะแต่ก็นั่นแหละผลการทดลองมันไม่เคยโกหกครับมันได้แบบนั้นก็เป็นแบบนั้นนะมาดูที่เหรียญ5กันครับมาทีนี้ผมไม่กล้าเดาอะไรแล้วมั่วไปหมดแล้วเนี่ยอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20แรกไปก่อนแล้วครับว่าเหรียญมันค่อนข้างใหญ่เนาะตรงนี้ยังไม่เต็มเลยเห็นไหมครับมาต่อครับ21 22 23 24 25 26 27 28 29 30ตอนนี้30แล้วก็ ออกไปแล้วครับเฮ้ย ได้แค่30เองครับเฮ้ยนี่มันจบที่30จริงๆเหรอครับเนี่ยด้วยรูปแบบของเหรียญไหมหรือว่ายังไงครับ เหรียญเงินไทยได้แค่30เองเหรอครับแปลกจังครับ30เช่นกันครับ และเหรียญสุดท้ายครับเหรียญ10ครับเมื่อกี้ผมชักไม่แน่ใจแล้วเผลอๆว่าได้ประมาณ30ทุกเหรียญเลยมั้งเนี่ยเนาะ <laughs> มาลองดูกันครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30ตอนนี้30แล้วครับน่าจะได้มากกว่าเพื่อนแน่นอนครับอันนี้ไปต่อครับ31 32 33 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 50 51 52 53 4 5 6 7 8 5 9และ60เฮ้ย60ครับ60ยังอยู่ครับ ไปต่อครับ61 62 63 64 65 66 67 68 69 70โอ้โห ไปแล้วครับ70พอดีไปอีกแล้วครับโอ้โหเลขสวยจริงๆครับโอ้โห ว้าวเหรียญ10นี่ทิ้งห่างเพื่อนไกลแบบไม่เห็นฝุ่นเลยครับได้70หยดครับอันนี้สุดติ่งกระดิ่งแมวเลยครับว้าว ตรงนี้ตอนที่ผมลองทำเมื่อกี้ผมพบเจออย่างหนึ่งครับบางทีมันยังไม่เต็มครับแต่มีน้ำสักหยดหนึ่งอะออกไปก่อนปุ๊บมันจะทำให้เป็นทางให้น้ำออกได้ครับมันก็เลยไม่ได้เยอะเท่าที่มันควรจะเป็นนะผมขอลองมาอีกรอบแล้วกันนะครับกับเหรียญ5ครับขอแก้มือนะครับมาดูกันใหม่นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21นี่เห็นไหมเริ่มมีอย่างเงี้ยแล้วน่าจะไม่รอดแล้วครับอ่ะ22 23 24 25 26 27 28 10เห็นไหมครับเนี่ยมันจะหยดออกตามตรงนั้นจริงๆครับนั่นแหละครับใช่เลยครับแต่ซึ่งด้วยมันเป็นรูปที่ตัวเหรียญด้วยเมื่อกี้ผมลองทำไปเล่นหลังกล้องประมาณ 3-4 รอบเป็นแบบนี้ตลอดเลยครับใช่ครับน่าจะเป็นเพราะแบบนี้มันเลยเก็บได้ไม่มากนะครับสรุปผลการทดลองเป็นดังนี้ครับนี่นะครับเมื่อกี้ที่ผมนับนะครับ30 28 30 70นั้นมันไม่ถูกครับเพราะว่าหยดนั้นที่นับมันเป็นหยดที่น้ำออกแล้วครับแต่ว่ามันไม่ถึงครับเราต้องลบไป1ครับเท่ากับว่าเหรียญ1บาทได้ที่29หยดครับเหรียญ2บาทได้ที่27หยดครับเหรียญ5บาทได้ที่29หยดเช่นกันครับกับเหรียญ1บาทนะและเหรียญ10บาทได้ถึง69หยดครับนี่ครับทั้ง4เหรียญสามารถเก็บหยดน้ำได้เท่านี้ครับว้าว เย้ เป็นยังไงอึ้งเลยว่าล่ะครับเหรียญ10บาทแค่นี้นะครับเก็บน้ำได้ถึง70หยดครับโอ้หยดที่70หยด69หยดครับโอ้โหบ้าไปแล้วครับมันเกิดอะไรขึ้นมาได้ขนาดนั้นเลยเหรอครับโอ้โห แต่ก็นั่นแหละครับผมว่ารูปแบบของเหรียญน่ะมีผลมากๆเลยครับเดี๋ยวเราดูใกล้ๆกันครับผมไม่แน่ใจนะครับว่าจากกล้องจะพอมองเห็นหรือเปล่าครับแต่ผมมองเห็นตรงนี้ครับมาดูความแตกต่างครับมาถ้ามองจากมุมข้างด้านนี้จริงๆมันแทบจะไม่แตกต่างกันเลยครับมองดูยากมากครับถ้าเพื่อนๆมีเหรียญในมือครับไปหยิบมาครับหยิบมาแล้วลองสัมผัสดูครับเพื่อนดูดีครับที่ขอบข้างๆของเหรียญหนึ่งตรงนี้เห็นไหมครับมันจะมีเงาดำๆเห็นไหม เพราะว่ามันนูนขึ้นสูงครับมันเห็นเงาดำเยอะพอสมควรนะครับดูเทียบกับเหรียญ2บาทเห็นไหมครับนี่เห็นไหมมันจะไม่ค่อยเห็นเงาข้างๆครับเหรียญ5ก็เช่นกันครับเหรียญ5มองผ่านๆเหมือนมันจะได้นะมันเหมือนมีเป็นร่องๆข้างๆนะแต่ก็เงาน้อยเห็นไหมครับดูกับเหรียญ10นี่เห็นชัดเลยเห็นไหมนี่ตรงนี้เห็นไหมครับนี่ขอบนี่เห็นไหม เนี่ยเป็นเงาชัดเจนเลยครับเนี่ยมองมุมนี้ก็เห็นเหมือนกันเนี่ยดีๆที่ขอบทั้งสองข้างเป็นเงา รอบๆเลยนะแล้ว1กับเหรียญ10เหมือนเป็นกำแพงเมืองขึ้นมาเลยประมาณนั้นนะครับแต่ต้องมองดีๆมองยากมากนะมองผ่านๆนี่ก็เหมือนกันนะครับอันนี้จะเห็นชัดที่สุดครับถ้าเพื่อนๆไปหยิบเหรียญแล้วมาลองลูบๆเองครับชัดเจนแน่นอนครับก็นั่นแหละครับตรงนี้น่าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้มันสามารถกักเก็บน้ำได้มากหรือน้อยแตกต่างกันนะครับปรากฏว่าถ้าเทียบจากขนาดตัวนะเหรียญ1กับเหรียญ10อะชนะขาดเลยเพราะว่าเหรียญ1เล็กนิดเดียวเก็บได้ทั้ง30เนี่ยเหรียญ2กับเหรียญ5ก็ได้ประมาณ30เท่ากันส่วนเหรียญ10โดดไป70เลยสุดยอดจริงๆเลยครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับที่ทายกันมาทายถูกหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะลงไปไล่อ่านนะถ้าใครตอบมาตรงเป๊ะๆเลย29 27 29 69อันเนี้ยแปลว่าดูชัวร์ดูแน่นอนครับถ้าตอบแบบ50อะไรพวกเนี้ยเรียกว่าเดาจริงครับเดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีใครเดาถูกหรือเปล่านะครับมันไม่ถูก100%หรอกอาจจะใกล้เคียงใกล้เคียงนะครับก็นี่นะครับทั้งหมดนี้คือความพิศวงของเหรียญที่ผมเอามาฝากเพื่อนๆในวันนี้ครับเป็นไงเสียวยังเสียวซับซ่าเลยนะผมขนลุกไปหมดทั้งตัวแล้วเนี่ยทำไมอะเสียวเรื่องเหรียญเนาะเปล่าปวดขี้ ชงเองเล่นมุกเองตบเองเนี่ยแหละ <laughs> ยูทูบเบอร์ชายเดี่ยวมันก็ต้องประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ไปลองเล่นกันดูได้นะครับเพื่อนๆลองทำดูครับไม่แน่เพื่อนๆอาจจะได้ผลที่แตกต่างจากผมก็ได้นะครับแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะเกินกันมากหรอกบวกลบไม่เกิน5ผมคิดว่านะบางทีมันอาจจะอยู่ที่จังหวะมือจังหวะการปล่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมมั่นใจเลยว่าบวกลบไม่เกิน5แน่นอนยังไงเพื่อนๆไปลองทำดูได้เท่าไหร่คอมเมนต์บอกด้วยนะจ๊ะอยากรู้เช่นกันนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับกดกระดิ่งข้างๆด้วยนะครับผมลงวิดีโอใหม่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับเพราะผมลงวิดีโอทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะครับแล้วเจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับนี่เงินทั้งหมดนี้แอบจิกเมียมาก็เข้ากระเป๋าเราสิครับอะโถโอ้ยอยู่รอดเดือนหนึ่งแล้วเรา